วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมเอาฝาไปให้พี่ไก่นะครับ จริงๆแล้วเรามีธุระที่จะพาคุณนุ่นไปหาหมอแถวๆบ้านแกพอดี แต่จริงๆโปรเจกต์ที่เราจะทำฝาของน้ำส้มนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับรีบมาก เพราะว่าเรายังต้องรอใบ billet นะครับเทอร์โบของพี่แซมเขาก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำอย่างอื่นเนี่ย เราก็เอาฝาอันใหม่ไปให้พี่ไก่แกเก็บงานแบบเกี่ยวกับฝาไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเริ่มกันใหม่โปรเจกต์ของการทำฝาผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้านะครับ ปีนี้เราแค่ประมาณนี้ไปก่อน เราจะจัด fitment ไปก่อน แต่ว่าฝาคือให้พี่ไก่แกไม่ต้องแบบรีบมากนะครับ พอเรามีโอกาสได้รื้อฝาอันเก่าเนี่ย เราก็แค่เอาพวกสปริงวาล์วรีเทนเนอร์แล้วก็พวกแบบของซิ่งที่อยู่ในฝาอันเก่าเนี่ย มารวมกับฝาอันใหม่ ก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับ เอามาไว้แล้วเดี๋ยวรอพี่ไก่แกมา งานแกเยอะกว่าเดิมอีกเนี่ยโอ้ดู ไม่ได้มานานพี่ไก่จัดโซนปาร์ตี้ซะแบบ <laughs> น่านั่งเชียว อ๋อเนี่ยแก่แล้ว แต่ผมรื้อแล้วเอามาประมาณนี้ก่อน
แจ๋วเลย ทำงานง่ายแล้วอย่างนี้
ลองที่รื้อให้บอกว่าสวยอยู่
สวย อาร์ บี บี สาม
ใช่ครับ
ตรงรุ่นแล้ว
ใครแล้วมันไม่ตรงรุ่นไง มันเลยแลบไปแล้วเนี่ย
น่าจะข้ามตรงนี้แหละ
หรอพวกนี้
น่าจะข้ามเนี่ยน่าจะข้ามแถวๆนี้แหละข้ามเนี่ยเนี่ยมันเห็นนะ มันน่าจะตัดข้ามเข้าลายพวกเนี้ยลายน้ำอ่ะ
อ่า อ่า แต่มันยังไม่ถึงกับเยอะพี่ไก่เพราะว่า ยังแบบ
วิ่งได้อยู่ใช่ไหม
ยังวิ่งได้อยู่ฟองมันยังไม่ได้เยอะมากแต่แต่มีอาการเฉย แต่วันนั้นที่เราที่เราจูนกันไอ้ฝาตัวนั้นมันเหมือนมันคลายไม่ค่อยออกใช่ไหมพี่ไก่
ใช่
อืม
ลงบ่อดีกว่าปะ
ขึ้นใหม่อ๋อนี่คือสปอร์ตสปาเหรอพี่
เนี่ยบ่อสปา ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน
อ๋อนี่คือลงอย่างนี้เลย
ทั้งคืน
อ๋อแล้วก็แช่ทิ้งไว้เลย
แช่ทิ้งเลยไม่ต้องยุ่งกับมันเลยปล่อยมัน
อ๋อ
เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เราค่อยเอาขึ้น
จัดโซนใหม่ใช่ไหมครับ
ง่ายนะ
อันนี้มียิงทรายอย่างนี้ทรายน้ำเหรอพี่
อันนั้นยิงสายน้ำครับ
อ๋อแต่ไอ้พวกทรายน้ำเนี่ยเราต้องรื้อเหลือแต่เสื้อใช่ไหมพี่ไม่ควร
ใช่
ไม่ควรพ่นแต่เสื้ออะไรอย่างนี้ใช่ปะ
มันต้องรื้อทุกอนู
ไม่งั้นอันตรายใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ต้องต้มนะต้มอุลต้า
อ๋อมีต้มอีก
ต้มอีกไม่งั้นเศษเนี่ย ถ้าลองมันเข้าไปในฝาอย่างเข้าฝาเนี่ยลายน้ำมันเนี่ยทำไง
อ่า
ทำเข้าลายน้ำมันพวกนี้จบเลยนะ
อ๋อ คือ
ลายน้ำมันที่ต้องวิ่งเลี้ยงอ่ะจบเลยนะ
ตอนนี้พี่ไก่รับทำหรือว่า
กำลังจะเอาเครื่องเข้า
อ๋อกำลังจะรับทำ
กำลังจะรับทำ
แต่คือลูกค้าก็ต้องรื้อมาให้พี่ถูกไหม
ใช่แล้วก็เนี่ยเริ่มยิงเริ่มอะไรกันแล้ว
คือไม่
อันนี้จะทำเครื่องไอ้นี่ ทำเขาเรียกทำ dummy head ทำคือทำต้นแบบอะเพื่อจะวางในเจ็ตสกี
อืม
เพื่อจะวางตำแหน่งก็เลยเอาหาเครื่องพังๆมาแล้วมายิงสายน้ำเก็บไว้สวยๆแล้วก็ทำเป็นแบบ
ตอนนี้งานส่วนใหญ่จะเป็นอะไรพี่เจ็ตเหรอ
เจ็ตเยอะ
เจ็ตเยอะ
เยอะ
โปรเจกต์เรือเสร็จยังพี่
เสร็จไปลำหนึ่งแล้วเนี่ยลำที่สองนี่ลำของผมแล้ว
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
พี่ไก่นอกจากทำเรือแล้วก็ กำลังปั้นเบนซ์ตั้งแต่เรามาให้แล้วอ่ะยังไม่ยังไม่เสร็จเลยใช่ไหมพี่
เนี่ยเดี๋ยวรอตัดแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่คือจะเป็นโครงงี้เหรอ
ใช่เอามาเป็นโครงนี้เลยเดี๋ยวตัดตัดแล้วเครื่อง แอล สิบห้า เทอร์โบใส่
อ้าวอ๋อไอ แอล ที่ใส่คือใส่ในเจ็ตเหรอ
ใส่นี่ใส่เจนนี่เลยแล้วคุณพวงมาลัยขับอยู่ข้างหน้า
อ้าว อ๋อผมนึกว่าพี่จะใส่ไอ้พวกเรือเรือหางยาว
ไม่เอาเรื่องอย่างนี้เลยมันกว่า
เอาเล่นนี้เหรอ
ใช่มันกว่าแล้วเป็นพวงมาลัยขับ
คือเครื่องเราก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
เครื่องอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณเนี้ย
เราต้องผ่าพวกนี้ปะ
ผ่าหมดเลยนี่คือเปิดหมดเลยเปิดขอบหมดเลยเปิดหมดเลยแล้วทำขึ้นมาใหม่
โอ้โห อ๋อแล้วก็โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ไม่เป็นโครงอย่างเดียวอะคัตตอมเอา
ใช่ใช้ใช้แค่ท้องอย่างเดียว
<laughs> เครื่องโมไหมพี่
ลูการครบ
โอ้โห โหดจัด แล้วเราก็โอ้โหปกติเห็นตอนแรกที่พี่ไก่ชวนก็เป็นเรือหางยาวไม่คิดว่าจะเป็นเรือพวกนี้
เรือนี้เลยเป็นเล่นเล่นไปแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ คือเรา
จะไปไหนก็ใส่เทรลเลอร์ลากไปเลยผมว่าถ้าให้แรงสู้เจ็ตสกีได้ไหมผมว่าคงสู้ไม่ได้
อ่า
เพราะด้วยระบบมันเป็นใบจักรมันไม่ได้เป็นน้ำน้ำน้ำอย่างเขาเป็นอุโมงค์น้ำอย่างเขา
อ่า อ๋อแต่เลือก
แต่ถ้าไปอุโมงค์น้ำอ่ะมันต้นทุนมันสูงเราไม่ไหว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นใบจักรอ่ะมันก็แค่หล่อตรงนี้ใหม่ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมแล้วพาดหางออกมาเลยแล้วก็บังคับหางเสือใหม่
อืมแต่เรื่องความมันนะได้แน่นอน
น่าจะมัน
ได้เอามันได้ feel จะได้เริ่มเมื่อไหร่เนี่ย
ได้มัน ยังไม่มีเวลาเลย งานยุ่ง
<laughs> ไปส่องเบนซ์หน่อยได้ไหมพี่อันนี้อันนี้ของพี่หรือของอาจารย์อุบ
อันนี้ของผม
ใครแล้วเรามาตอนนั้นพี่ไก่ยังนั่งลื้อๆอยู่ตอนนี้เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วไปตัวเป็นลากแล้ว
แต่ของอาจารย์อุบเขาได้วิ่งแล้วไหมเหรอพี่
อุ้มเครื่องเดิม
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเขาก็ต้องสภาพผมนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อแต่ของพี่คือไม่เอาต้องโมก่อน
ไม่เอา
อันนี้มันเป็นเครื่องที่ตอนที่พี่นี่ป่ะ
เครื่องสองพันสามไง
ที่มาจากเชียงกง
เครื่องสองพันสามซุปแล้วก็บวกเทอร์โบแทนไง
อ่า
แต่ตอนนี้เปลี่ยนจากตอนนั้นคือเป็นเกียร์เกียร์เป็น J Auto
อืม
เฟืองท้ายเป็น สองร้อย เอ แล้วก็กล่องเป็น Haltech จอ Haltech
ก็ใครแล้วที่มาเป็นหัวตัดอย่างเดียวพี่ก็โยกของจากหัวตัดมาแต่ซุปเราไม่ใช้แล้วก็มาเซ็ตเทอร์โบเอา
ใช่ โยกของมาใส่ละ ไม่ใช้ ใช้เทอร์โบเอา
แล้วนี่คันนี้เหลืออะไรอ่ะ
หรือช่างไฟครับ
ช่างไฟก็คือจานเอง
จานอุบเลยครับ
<laughs> อ๋อ
นี่นี่นี่ก็รอจานอุบนะอีกลำหนึ่งเนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่
อ๋อเรือเนี่ยเหรอ
นี่ก็ด้วย
โอ้ช่วงนี้ก็คือไปเวลาจูนก็เรือก็ไปด้วยกันหมด
หมด
แล้วพวกเรือเรือที่จะทำนี่พี่จะขับเองป่ะหรือว่า
อันนี้ขับเอง
เอาอันนั้นขับเองแต่พวกนั้นไม่ไอ้พวกนั้นให้คนอื่นขับ
ให้หนึ่งครับให้ขับ
ทำอย่างทำอย่างเดียว
ทำอย่างเดียวอันนี้ขับเองอยากมัน
นี่รอดูรถพี่ไก่ เขาเล่นด้วยกันนะครับ <laughs> สองคน
เบรกเปิดพอเริ่มมาครบหมดแล้วรอบนี้
อืมอ๋อเหลือแค่เดินสายไฟเพื่อให้วิ่งได้เนาะ
ใช่ ใช่
กะไว้สักกี่ม้าพี่ step อะไรพวกเนี้ย
ขาทั้งสามไม่เกินสี่ร้อยหรอกผมว่าไม่เกินยังไงก็ไม่น่าเกิน
ไม่ สามสี่ร้อยพอแล้ว
พอแล้ว
อืมงานเป็นไงบ้างพี่
ไม่ทัน
<laughs> แล้วตอนนี้รับรับงานอะไรเพิ่มบ้างไหมหรือว่าไม่ค่อย
จะเท่าเดิมอ่ะ
ก็เท่าเดิมเลยอู่ที่ในเครือ
ที่เดิมอ่ะในเครือเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่ทันแล้วเนี่ยตอนนี้หัวปั่นอยู่เนี่ย ตอนนี้ออฟโรดกำลังมา แอล เอ เนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
ออฟโรดมาอีกแล้ว
ตอนแรกเรือเรือพี่ยังไม่ทันเลยนะพี่มีออฟโรดอีกเหรอ
ออฟโรดก็มากันอีกแล้วเนี่ย
แล้วออฟโรดตอนนี้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาจะเป็นเครื่องอะไรอะพี่
ส่วนใหญ่นะตอนนี้เจอไอ้เนี่ยแลนด์ครูเซอร์หนึ่งเฮดป่ะ
อ๋อ อ๋อพวกเครื่องแรงโอ้โหไม่น่าละดูแบบจากสีแล้วอะ
อันนี้เขาเรียกรุ่นหลังหัก
เออ
ยกหลังหักเลยอ่ะ
<laughs> ดูจากสีแล้วอะพอดูจากสีฝาน่าจะเป็นเครื่องแบบปีแบบเก่าแล้วอะพอสมควรเลยอะ
ใช่ แต่คนก็กลับมาเล่นเยอะนะ
แล้วอย่างนี้เราคือเขาให้ทำอะไรอะพี่อย่างเครื่องเก่าๆพวกนี้
ก็มาบางทีก็มาปาดบาดเจียววาล์วใหม่ตั้งวาล์วใหม่ เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นระบบชิม
พวกนี้ไม่ได้ อืม
ตระกูลหนึ่งเฮดเป็นระบบชิม
มันไม่ได้ต้องชิมแค่ขายพวกเจ
ใช่คล้ายๆพวกเจแต่ชิมมันไม่ด้วยด้วยอายุมันแทบจะไม่มีเหลือกันแล้วหายากมาก
อ๋อ อ้าวแล้วทำไงอะทำไงนะ
เบิกญี่ปุ่น
อ๋อยังมีเหรอพี่
ยังมียังมีญี่ปุ่นมีเช็คแล้วมี
แล้วอย่างพวกนี้เขาโมป่ะครับหรือไม่ได้โม
ไม่โมครับฮอนฮอนอย่างเดียวเลย
อ๋อก็ feel แค่ overhaul อย่างเดียว
ใช่
แต่แค่ไอแผ่น shim ที่ว่าหายากแล้วอันนี้คือหาหาได้ยังพี่อันนี้
ได้ละได้ละได้เข้ามาเกือบเยอะละได้ครับ
หน้าตามันเป็นยังไงพี่แผ่น shim ตัวนี้
แผ่นชิมมัน
นี่ที่เรียกว่า
แผ่นชิมนี่ชิม สอง แอล
มีคนถามนะครับว่าทำไมถึงเรียกพี่ไก่ชิมวาล์วก็นี่คือมาจากแผ่นชิมนี่ <laughs> คือมาจากชิมวาล์วนี่
อันนี้ชิมเจมันจะเล็กลงมาหน่อยไง
อ๋อ
นี่ชิมเจ
อ๋อมันจะเล็กอย่างนี้
ใช่อันนั้นอันนั้น สอง แอล หนึ่ง เอช
อืมใหญ่เบิ้มแต่ว่าเครื่องตัวอื่นมันก็จะไม่ได้เป็นแผ่นชิมอย่างนี้มันจะมีแค่เจกับพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็โตโยต้าใช่ไหมพี่ไก่
โตโยต้าโตโยต้าแล้วก็มิซูมิซูสตาร์ด้าสองพันแปด
แล้วอย่างนี้ฝาผมนี่ควร เดี๋ยวพี่กะว่าจะประมาณไหนบ้าง
ก็จะมีเก็บห้องเผาไหม้ แปลงไอเสีย
อือฮึ
ปาดบาดเจียววาล์วเปลี่ยนไกด์ทองเหลือง
อืม
เก็บหน้าอะไรประมาณนี้แหละ
เฮ้ยโอ้โหผมรู้แล้วผมลืมอะไรมาให้พี่
อะไร
ผมลืมหยิบไกด์มา
อ๋อทีหลัง
<laughs> เอาที่หลังเลยนะ
ทีหลัง
พอพี่ก็ทำอย่างอื่นก่อนเนาะ
เยี่ยม ดูสี
เออเห็นเขาก็พวก Honda เขาก็ทำบ่ารีเดียมกันนี่มันช่วยอะไรอ่ะพี่ไก่
มันเรื่องการกระดอนตัวข้อแรกความอยู่แล้วก็คลายความร้อนมันไม่อมความร้อน
อืม อืมครับอ๋อนี่มันสีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อเนี่ยนะที่ว่าบ่ารีเดียม
บริเดียมอะไรเนี่ยแหละ
อืม
นี่ใส่รถตัวเอง
อ๋อ
อีสุมังกร
อ๋อนี่ใส่มังกร
ใส่มังกร <laughs> อยากรู้ว่าบ่าบริเดียมมีอะไรดี
แล้วเดี๋ยวพี่ใส่ไปกี่อันแล้วอ่ะ
คันแรกเลยเดี๋ยวเพิ่งทำ
อ้าวเหรอ
ใช่ทำรถตัวเอง
อ๋อเออเห็นได้ได้ยินมาอยู่ว่าช่วงนี้พวก Honda เขาก็
เขาชอบใช้แบบนี้กัน
ก็เริ่มเริ่มเออเริ่มเริ่มทำแบบนี้กัน
ใช่เขาไม่ใช้แบบนี้กัน
อ๋อนี่พี่ลองของตัวเองก่อน
ลองกับตัวเองเลยแป๊บเดียวเองวิ่งแล้วเห็นนะ
เออ
วิ่งแล้ว
ละลายออกเลย
ละลายแล้วเริ่มละลายแล้ว นี่
แป๊บเดียวเองอ่ะ
นี่ออกแล้ว
มันแต่กลิ่นมันน้ำมันมากเลยนะ
โอ้โหรันจวนใจอะไรกลิ่นมันเนี่ย
กลิ่นมันมาจากถังนี้นี่เอง
ใช่นี่
เดี๋ยวยิ่งถ้าถ้าฝาสวยๆมามันก็ออกง่ายนี่เหมือนออกง่ายเลยนะ
ออกง่ายแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิ
นี่แป๊บเดียวได้ไม่ถึง
ไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนี่ยแค่ไหม
อ่า
นู่นแหละพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ไม่ถึงยี่สิบนาที
ไม่ถึงยี่สิบนาทีแต่ถ้ารีบๆก็ชั่วโมงหนึ่งเอาขึ้นแล้วก็ขัดเอาหน่อย
อืม
ก็ประมาณนี้ชั่วโมงหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วพอแล้ว
ไก่ทำแบบฝาดิบๆอย่างเงี้ยไปก่อน
ใช่ทำงานดิบก่อนก็เดี๋ยวเอาไกด์ออกใช่ป่ะเก็บห้องเผาไหม้ใหม่แทง
อ่า ครับ
port
อือฮึ
อ่ะพอแทง port เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไกด์มาแล้วก็ใส่ไกด์พอใส่ไกด์เสร็จก็เก็บหน้าแล้วก็รอวาล์วรอวาล์วจากในตัวรถออกมา
อืม
ก็ขึ้นบ่าก็เสร็จแล้ว
อ่าโอเค แล้วก็เราผมต้องเอาไอ้พวกกระเดื่องมาให้พี่ไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องกระเดื่องไม่เกี่ยวกับผมเลย
ก็คือไปฝั่งนู้นเลยให้พวกพี่อ๋อประกอบ
ใช่ไปให้ออกประกอบเลย
อ๋อโอเคก็เป็นขั้นตอนไปก็เดี๋ยวพี่ก็ค่อยข้อความมาว่าเออเอาไกด์มาก็เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาก็ได้
อันนี้มัน เค ยี่สิบ ไม่ใช่ เค อาร์ มันจะจะทันหรอ
เฮ้ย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 ช่วงนี้ก็เข้ารอบลึกโกประมาณนี้สำหรับ
อ๋อโอเค
พี่ไก่เพราะว่าจริงๆเราแค่แวะเอาฝามาทิ้งไว้ก็ดูโปรเจกต์ขำๆของแกคิดว่าเป็นเรือหางยาวสุดท้ายแกจะทำแบบเมื่อกี้แกเอา reference ให้ดูแล้วมันจะเป็นเหมือนผ่าเรือก็เหมือนเรือหางยาวนี่แหละแต่แค่ว่าเอาโครงเจ็ตสกีมาทำเออก็เท่ดีเดี๋ยวรอแกหย่อนเครื่อง จะเข้ามาดูซะหน่อยว่าการที่ทำเรือแบบนี้แล้วเป็นเครื่อง L มันจะเป็นยังไงนะครับส่วนฝาเราแกก็แช่ไว้ก่อนทิ้งไว้คืนหนึ่งเดี๋ยวแกก็ทำงานดิบไปก่อนพวก port พวกอะไรพวกเนี้ยแล้ว พอแกเสร็จอะไรตรงนี้ค่อยเอาไกด์มาให้แกแล้วค่อยเริ่มลุยกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเราก็คงน่าจะเป็นดูแล้วน่าจะปีหน้าแหละวันนี้ก็ นี่แหละให้แกทำไปชิวๆไม่ได้รีบนะครับดีกว่าแบบว่าพอตอนนั้นจะทำแล้วก็มาเร่งแกอะไรเงี้ยให้แกทำไปของแกชิวๆโอเคก็ประมาณนี้ก่อน มนทิลาสั่งอะไรอีกแล้วไม่รู้
อะไร
มนทิลาแอบสั่งอะไรเนี่ย โอ้มนทิลาแอบสั่ง
ไม่ได้แอบ
สั่งมาสองคู่ สีเดียวกันปะเนี่ย นี่ของ
คู่หนึ่งของคู่หนึ่ง
นี่ของมนทิลา แบรนด์มูน